งานนวราตรี 2567 พิธีบูชาใหญ่ 9 วัน 9 คืน เริ่มแล้ววันนี้จัดวันที่
งาน
2-14 ตุลาคมที่สายมูห้ามพลาด
คม
วิธีแต่งตัวไปร่วมงานใส่ชุดที่สุภาพสีสันสดใส
สวม เสื้อผ้า
หรือเสื้อสีขาวที่สามารถเปื้อนได้เลี่ยงเสื้อผ้าโทนสีดำ
ที่ หลีก
ม่วง น้ำเงินเข้มนะคะ เนื่องจากเป็นงานมงคล การเดินทางแนะนำให้ใช้รถสาธารณะควรนำรถส่วนตัวมาเอง
แนะ ไม่
ลง BTS สุรศักดิ์เดินต่ออีก 800 เมตร หรือ MRT ศาลาแดง และต่อวินมาค่ะ ส่วนขบวนแห่อันยิ่งใหญ่เนื่องในวันวิชัยทัศมิที่เป็นไฮไลท์สำคัญจะมีขึ้นในวันที่ 12 ตุลาคม เริ่มเคลื่อนขบวน 1 ทุ่มครึ่ง มาเจอกันสายมูห้ามพลาด งานนวราตรี 2024